ว เพราะพูดกันขึ้นมาแล้ว ใครถามว่ายายสวยที่ฤๅษีเรียกว่าลูก ลูก ลูกกัน มันสงสัย มันลูกพันพรือ มือคราวกัน ลูกศิษย์นะ ก็พูดเท่านั้นก็พอแย่มาก็ฉันรู้เลย ไอ้หนูอยู่ในทองแดง ฉลาด เราก็ลักจิตสูงเหมือนกันเรื่องแบบนั้น เมียฤๅษีกูรู้ ตายโหงมันกูไม่ มาแล้วพระอาจารย์ เลี้ยงสากราน สวยนี่วาย สาวไหนจะเปรียบเทียบปรายพี่น้องเอ๋ย โอ้ยอะ ไม่เห็นใคร แล้วที่ไหนนี่นะ จะเอามาเทียบกับแก้วกานดา อีอำสวยนารี กูจึงปิดมิดแม่นไม่เห็นสวยมันแล้วว่า ประกอบด้วยพระเวทวิเศษสี ชอบรูปร่างนางชรากวมกายี ถึงว่าอีอำสวยก็มันช่วยปิดบัง ห้ามเด็ดขาด อย่าให้สุทสวัสดิ์มันเที่ยวพูดจา ไอ้พวกชายมันจะมาทำบาลัง จะยุ่งเหยิงในวัด นี่มันขัดกันจัง แล้วพระโยคังกลับบรรณศาลา ตอนนั้นอำสวย อย่าเธอก็เพราะเป็นสาว เมื่อละอาจารย์เจ้าจะปรึกษา เที่ยวชี้ชมเราไม่ให้สบายวิญญา เราชาวป่าดงดอน ไม่ร้อนใจ ธรรมชาติในป่าก็นับว่าสงบ พี่สีแก้วน้องเอ๋ย
นับก็ลาวอ่ะ อียายเปรตนี่
ทำไมนะ คันเรามาพบความสุข มันสนุกใหญ่ พี่สีแก้วนะ
เอาแต่ต่อ กูไม่คลึกกับมัน กูบัดสีกูนี่ แล้วอ้อโรพอกับกูนี่มาเนี่ยปี แรงแต่ต่อ กูเอาละ จะไปหาลูกไม้
แก้วเกลียดจังแล้ว ไอ้นี่ ไอ้แก้วว่าถ้าทำได้แค่แบบนี้ ไอ้เนี้ยมันทำไปทำแต่มัน ดัดจริต ดีดติงแม่เอ้ย คนแก่นี่อยู่โอ้ย พี่ทองนะ ทำให้เป็นเสียงเด็ก หูปากมันก็เปี้ยแล้ว ปล้ำหมดจริงๆเรื่องคนในยูพอเอ้ย
พี่สีแก้วแกรังเกียจฉันนะพี่ทอง
ไอ้แน่เลยน้องยาย
อะไรนะ
น้องยาย เพื่อนก็เบียร์ที่เราอย่างง่าย คนเราง่ายไอ้อื่นไม่สำคัญแต่ให้เกียรติกัน แต่ให้เกียรติกัน ทีนี้เมื่อเพื่อนข้อปนี้เราต้องง่ายกันเลยมันปลื้มยามมัน เรียกถ้าเรียกฉันว่าผีแล้วน้องยายอายุเท่าไหร่
อายุฉันน่ะเหรอ
ฉัน
16
61กับมึง
ไหน
เทยายว่า16กันซะว่า61กับมึง ยายแกล้งเอานึ่งไหวหน้าด้วยเรากับมึง นึ่งอยู่ล่างหกอยู่ก่อน61
เหรอ16เนี่ย
จ้า16มันแก้ไม่ได้คนในยูแก้ไม่ได้เพราะสิ่งแวดล้อม
ไปห้อง
ตั้งแต่เช้าจนค่ำถ้าเรานั่งให้สักเดียวทันรู้ทันนี้ งั้นมาบนนู้น ซกเซ็กเซ็กเสียงจะเลย คนนู้นขี่รถมาตื้อใส่คนนี้ขี่จักรยานคนนั้นเดินผ่านรถยนต์คันนู้นทุกคนมาโวยวายโวยวายนุกกันการขากินกันหุ่นใหญ่ไขว้กันไปหมด กำลังหัวใจพองพองพองเล่เล่เถียงกันเลย เมื่อเราไม่ทำอะไรกันก็ไม่ความวันนึงทำเดียวโปรโดยใจเหตุไม่ทันรู้ตัวเพราะงั้นอายุ60 70 80ทุกเซ็กทุกเซ็ก มันแก่ไปแล้วไอ้สังขารมันไปตามเวลาอายุไอ้ใจดิไม่แก่ให้ทีนี้เมื่อก็ใหญ่นี่แต่ว่าก็ทำให้เป็นเศร้าได้ใหญ่นายไม่7-8 หมื่น
ไม่มีเงิน
ก็ไม่ฉันสาวอยู่นี่สาว ไม่พอลุงบ้าวไหนกูว่ามันได้กันน้ำจังหูที่ไอ้โมนี่ไอ้โอ้มึงกูว่า ตายกูที่ เล่มสักที ไอ้สุกแกท่านนี้น้องยายเมื่อมาป้าดงพงไพรแล้วก็รู้สึกว่าสนุกใจ
ค่ะสนุกใจนะ
แม่ เมื่อโอพี่ตองก็น้อง เราตื้อว่าญาติกันแล้วนะพี่นะจ้า บาปกูแม่ แล้วน้องไม่มาจะได้อาศัย กับลืมใจนักนะ วันนี้น้องจะทดลองซึ่งวิชาแล้วอ่านกาตา ห่อไป ในเบื้องบน จริงอย่างนั้นก็มัน นี่แหละน้องห่อไป โอ้ ไอ้นั่นแหละสำคัญ ถ้าพูดตามหลักจิตอะไร ไม่ใช่ดีกับมุนดิหรอก ใหญ่ใหญ่ใหญ่แกนี่ วิชาแกเบาลอยเองมัน งานหรอก แกแหละมันลอยถูกสิ่งไม่ไหวแล้วมันบูน นั่นในร่างในกายมือไม่ได้เสียแล้วเลยแกไม่ได้เสียแล้ว ยังไอ้นั่งหุ้มหรืออยู่นี่กันนี่ก็ไม่ความว่า มือนั่งอยู่ย่อนย่อนยีไม่มีอะไรกันข้างในเนื้อในอย่างเลยกันนั่นจริงจริงจริง พูดตามหลักวิทยาศาสตร์จริง แต่ดูที่ทำไมแกซ่อนมุนให้ดูคือตัด ความดึงดูดของโลก ด้วยกำลังใจด้วยกระแสจิตที่ทำลงเป็นตัวลอยนู อย่างเงี้ย ความดึงดูดแหม่มไหน ไม่รู้เลยแต่อยู่ที่บอกว่าพนันตัวลอยไปจริงแกว่าถ้าใครทำได้ มันอยู่แค่เป็นภูเขาบางเส้นผมเส้นผมบางภูเขาอยู่แกว่าเนี่ยเมื่อกันนาง ใหญ่แกนี่ที่แกอ้อได้ก็เพราะแกตัดความดึงดูดของโลกได้ เมื่อมันสวย เมื่อเศร้า เจ้าทำความสักดา ได้ออกขึ้นไปฮะตั้งสองตานางมองเห็นพระชายกายสวย อย่าได้ แม่บุรุษไหน นี่นายยักษ์กำลังจะไล่ประชิดติดตามมานี่นะ เมื่อนางอยากไล่ตามความประสงค์หยุดก่อนหยุดก่อนนะ จริง เอาแล้วอันนู้นพลาดกันพลาดกันกีดกันมันเอาไว้มันจับน้องได้แหละ ประหนึ่งว่าชีวิตเราจะพลิบลง นางดูลงในป่าน่าเห็นใจ มันไม่ช่วยแล้วคงจะมวย เสียที่ในป่าไม่รู้ว่า ชายนี้จากมาแต่ที่ไหน สวยเศร้า ผู้ไม่แจ้งไปจากใจเลยลงไปกว้างทาง ที่นางมัน แม่
ก็ไปถามมันไม่รู้มันมีเรื่องอะไรกันนี่นะ
ช่วยด้วยเถอะ เทวดาพระเจ้าบันดาล บันดาลเถอะ ข้าพเจ้านี้ต้องตายแล้ว โอ้อายุธ เดี๋ยวตายนะจะบอกไอ้นะ พวกมึงนี่แหละมันเป็นกลางขวางคอกูตีนะโอ้ชิบหายดิ
หยุดก่อน
แล้วความเหนื่อยอ่อน แล้วความเหนื่อยอ่อนร้อนจิต เหมือนชีวิตจะปลิดปลอด แสนสลดยิ่งหนักเป็นนักหนา
ช่วย รวยไม่หยุดเลยอันนี้หยุดทำไรนี่ หยุดได้เนาะ
เดี๋ยวหยุดก่อนนะ ฉันจะช่วยเหลือไม่เป็นไร
อย่าเลยคุณแก่มากเลยครับ
อย่าเลยอย่า ตัวแกเหรอครับอยากมันนี่ชีกมือชีกตีน มันนี่ขวัดในตายจะมียักษ์คอมีกินเลือดใหญ่จะย่าเลยครับย่าเลยไม่ได้ออกกันเถอะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันถ้าไม่มีความสามารถก็ไม่มารับปากกับพระองค์หรอก นั่งให้สบายใจนะ ให้ถือว่าเรื่องนี้พระองค์ต้องปลอดภัยแน่
ผมนี้ ชื่อว่าอโนไทยครับลูกสมเด็จพระเจ้ากรุงป้อมสุวรรณ เสด็จพ่อมีพระนามว่าพระเจ้ากรุงจันทราช
นี่ขอบคุณนะ ที่พระองค์แนะนำให้รู้จัก เป็นมหาลาภอย่างสูงเป็นมงคลกับหม่อมฉันแล้ว
ยายนี้
แรงเหมือนเด็กใหญ่นี่ ขอโทษแล้วแม่ป้าอยู่น้อยอ่ะ
อยู่วัดพระฤาษีค่ะ
โอ้ตื่นซีนเลย คนแก่ อยู่วัดใจบุญพอที่ แล้วแต่คนไทยแก่ๆก็เงินกันตะวัดพบคนไทยเหมือนกันนี่อันตรายต้องช่วยเหลือ มันอายกูผือรู้เหรอ ตั้งลำตั้งสั้นจ่ายออกสามโรคหมายคนแก่ช่วยอ่ะ คนแก่ยิ่งไงเหล่าบัตรที่กูโซ่จนตายไอ้วันนี้ อย่ามานะกันไปก่อนให้พอให้เหนื่อยก่อน
สิให้พอหายเหนื่อยเมื่อยล้าแม่ยายนี่น่าเห็นใจนะ แกถือศีลอยู่ในวัดในวาแล้วจะมาช่วยเรา รู้ว่าน้องนี่เป็นองค์โอรสพระมหากษัตริย์แห่ง อาณาจักรป้อมสุวรรณ
ครับครับครับขอบใจไอ้แม่
แล้วพระยอดยิ่งเจ้าก็วิ่ง มากว้างผัก
ว่าโอ้ยนางอยากแกจะไหน
อีคนแก่ยังไม่กล้าขวางคอกูนะ มันกัดเคี้ยวเขียวกลางขมามไป
กูอยากก้าวใจเรื่องมึง จึงถึงมา บุรุษสวย
มาตามทีนี่มานั้น
ไม่ใจกูจะกีดกันเข้ากว้างนะ
แล้วเรื่องอะไรไว้แล้วกับกูมา นั่นคือว่าพวกกูรู้เสียที
แม่ อีหิงห้อยในกะลา
ปะโถเอ้ยชิบหาย
ไม่ยอดแรง
แล้วตกแต่งซึ่งคำพูดนะ จะไม่มาประโยชน์มนุษย์เสน่หา
อีกระต่ายผู้ที่ไม่ประจันซาและนางโดดเข้ามารวมรัน ประจันบาน ผัวมึงเหรอ
ผัวกูสิ อีคนแก่มึงจะตายในมือกูเดี๋ยวนี้
ชิบหาย ชิบหายนี่ กูจะสอนให้มึงรู้ไว้ว่า มึงอย่าประมาท
โอ้ยมึงนี่ยังไงที่มีกำลัง แข็งแรงเหมือนพระยาราชสีห์ท่านี่วะ
ให้มึงรู้ไว้นะ กูนี้คือหามสวย นิสิตสาวของพระฤาษีโกธัญญะ
มึงกลับไปเถอะกูจะไม่ฆ่ามึง มึงขืน ใช้อำนาจ บาดใหญ่ที่จะจับเอาพระอโนไทยโอรสกษัตริย์ แห่งเมืองปองสุวรรณนี่แล้วมึงจะต้องตายในมือกูแน่ทีเดียวในชิบหาย ไปกลับไปไป โอ้ยไปกลับไปกลับไปกลับไป แล้วด้วยความกลัวนางขี้หนีมันจะหนีไป เราได้อาศัยยายชรา เวลานี้ไม่สมแก่แม่ยาย โดแกลาอยากไปแล้วนู่นนะ
จริงพอที่จะมีฤทธิ์เลยแต่ห้องมัน ยกให้แกเลย
อย่างนั้นนะสิ แล้วไม่สมแก่ที่แม่ยายแกลาอยากลายนัก จนนางอยากมันหลบหนี ก็บุญก็บุญแม่เป็นผลทีตาว่ายายไม่มีแล้ววันนี้ลูกตาย เหมือนพระเจ้าก้าวด้วย
บุญน้อง
เป็นเนื้อบุญจริงๆ
ครับเนื้อบุญจริงๆ
แล้วเมื่อพระเจ้าก้าวด้วยช่วยน้องนี่ไม่ถึงทีแล้วชีวิตก็เอาไม่ปลิดตาย
ครับ ไม่ใช่ฉันจริงพอแต่ห้องแกเลยก็อย่าร้อยเลย ไหนได้แรงมาเลยโจ้จ้ะ คนแก่กันร้อยแรงกว่านั้นหรอก แกจะสามารถว่านั่นอย่าใส่ร้อยก็เอามันตกซับมังที เมื่อมีความสามารถ ร้อยคนแก่นี่ร้อย
แล้วทรัพย์เจ้าก็กลับมาทันที ในใจจีปล่อยเอ็นปากพี่น้องนึกรักอง แต่ถ้าจะบอก ความจริงออกให้เขาทราบนี่นะ เราสารภาพกับพระฤาษีไว้แล้วแหละ นี่ไล่ลง ยอดสนิทปิดความลับแล้วไม่บอกกับองค์ นางนั่งลงวันทา
พระอโนทัย สวัสดีครับยาย อย่าไหว้ผมเลย
ผมจะบาปนะ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นลูกกษัตริย์ก็จริง แต่ผมนี้รุ่นราวคราวกับหลานของท่าน แล้วล้วงเงินล้วงทองมาก็ให้
ขอถวายคืนพระองค์นี่นะ
กลับกรุงใหญ่
เอาเถอะยาย เอาเถอะ
เอาไหมครับ เอาไหม แม่ เอาไว้แล้วครับ แกว่าเถอะครับ ถ้ามีอีกแล้วจะให้อีก อันนี้ก็การเดินทางก็ได้พามาแต่ว่านะ นั่นก็หลายหมื่นแล้ว เงินเป็นมัดๆ แล้ว เชิญแล้ว เชิญแล้ว แม่ เอาแล้วครับ ไว้เป็นเพื่อนดู เอาแล้วครับ เอาไว้แล้ว แกไว้ ให้ด้วยความเต็มใจ
ค่ะ ขอบคุณ ยายไม่ปรารถนาแล้วค่ะ ขอคุณงามความดีเท่านั้น เป็นโชคดี เป็นมหาลาภอันประเสริฐ ที่หม่อมฉันได้มีโอกาสช่วยชีวิตพระองค์ไว้ครั้งนี้
ผมจะลืมคุณของยายเสียไม่ได้เลยครับ ยายสวย ถ้าหากว่าคุณไปทางบ้านทางเมืองแล้วก็คุณสืบไปนะ ต่อไปนี้ในระยะไม่ช้านี่เอง ผมจะได้เป็นเจ้าแห่งอาณาจักรป้อมสุวรรณพระนครกับพระมหานครประทีปธรรมนะ ซึ่งเมืองทั้งสองนี้จะได้เป็นแผ่นดินผืนเดียวกัน
ขอบคุณค่ะ นี่พระองค์จะกลับหรือนะ
จะกลับแล้ว
เก็บเงินไว้เถอะค่ะ
โธ่ ยายจะเอาอะไรทีนะ ไม่รู้ที่จะเอาอะไรให้
ยายต้องการนั่นแหละ แต่ยายไม่กล้าบอก
เอาอะไรก็บอกเถอะยาย
โอเค เอาไว้จู แกก็ไม่อ่านแล้ว เอาอะไรก็บอกกับยาย
จะให้เหรอ จะให้จริงๆ นะ
เดี๋ยวก่อน พูดน่วงเหนียวไว้มั่ง อย่าปล่อย นี่ถ้ากลัวไม่เอาตับจานเหลืองมัน <laughs> เสียงถ้ากลัวไอ้ป้าเอาตับมัน มันนี่ตายจะดู ถ้าแกเอาก็เอา เอาไปไหนตับมึง โอ้ เด็กเป็นชื่อกันกินให้หรอกปิง ใส่กินมันก็ลง นี่ว่าตับแลนแต่ตับมัน
เมื่อได้ฟังคำ และคำก็จำไว้ แต่ก็ไรแล้วพระไงเลยนะ โดยยอมยิน
จ้ะ ว่าจะพูดออกไปได้ไหม มันในปากแฟนกระดาษ รักองค์พระทรงสิ้น แต่ถ้าไม่พูดพองนารายณ์ก็ไม่ได้ยิน ถือว่าพระภูมินทร์แกมีศีลธรรมดี กษัตริย์สัตย์แล้วต้องเที่ยงแท้ พูดจาแล้วแน่ ไม่นายหนี
ฉันจะขอเป็นเมีย เสียตั้งแต่นี้ โปรดปราณีพระทรงศักดิ์ แล้วรักน้องนะพี่นะ
แล้วกัน บ้าใหญ่ที่อันเดียว แลได้เท่ง กูนึกแล้ว กูนึกแล้ว ถ้าว่าของง่ายๆ นั้น แกบอกเธอแล้ว นี่ของยาก ว่าพรือกันละทีนั้น พรือน้องผมมาแล้ว แหลงไร อย่าปล่อยด้าม นี่ก็คล้ายๆ กับยื่นด้ามให้เขาแล้วอะ
ยายพูดเล่นหรือพูดจริงนะ พูดจริงค่ะ
คิดยังไงอะพี่หนูนุ้ย มืดแปดทิศผม มันหมดหนทางแล้วครับ เพราะเราเป็นคนใหญ่ครับ ไม่ใช่เด็กๆ ที่พูดเล่น ถ้าพูดเล่นกับยายนี่ตกลงว่าอันตรายอะ ผมไม่ออกมา ยายนี่เก่งมากครับ เหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์ครับ น้องว่าพรือทีนี้
แหมกลุ้มใจเถอะพี่เท่ง ผมจะคิดยังไงดีนี่ยาย สุดแท้แต่พระองค์นะ ถ้าหากพระองค์ไม่รักน้อง ก็หมายว่าพระองค์นี้ทิ้งสัจจะเท่านั้น มนุษย์ในโลกนี้ที่ไม่มีสัจธรรม เขาไม่ควรจะอยู่ในโลก
มันทำก็เอาชีวิตไว้วะ ยอมเสียชื่อ จริงนะน้อง น้องอย่าเสียใจนะ อย่าร้องนะ กลัวไรมันหรอก เอาตะ หนักใจนะน้อง อย่ามา